สวัสดีสมาชิกกลุ่มกินไรดีศรีราชานะครับ วิดีโอนี้จะพูดในเรื่องของ2เรื่องที่เป็นปัญหากันอยู่ปัจจุบันนะครับทางแอดมินก็ช่วยกันแก้แล้วแต่ว่าก็จะมาบอกให้กับแม่ค้าหาวิธีป้องกันตัวด้วยนะครับ2เรื่องนะครับเรื่องแรกคือ มีคนสวมรอยเป็นเราเอาสินค้าไปส่งให้ลูกค้า สวมรอยเป็นเราครับอันนี้คือโกงเลยชั่วเลยต้องใช้คำว่าชั่วเลยนะครับเคสนี้จะแก้ไขและป้องกันอย่างไรนะครับเดี๋ยวบอกให้แล้วก็อีกเคสหนึ่งก็คือมีแม่ค้าที่ขายของเหมือนเรา add friend add Facebook ไปหา ลูกค้าของเรา2เคสนะเคสล่าสุดเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเช้านะครับ inbox มาหาผมว่า หนูขายของชนิดหนึ่งแล้วก็มีแม่ค้ารายอื่นที่ขายเหมือนหนูเนี่ย add friend add Facebook ไปหาลูกค้าของหนูทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเล่า2เรื่องอ่ะมาที่เรื่องแรกนะครับเรื่อง สมมุติเราโพสต์ขายสินค้าอย่างหนึ่งสมมุติว่าขายเงาะก็แล้วกันสมมุติว่าเราขายเงาะแล้วมีลูกค้ามาสนใจสนใจสนใจนะครับปรากฏว่าเราก็เตรียมวิ่งไปส่งให้ลูกค้า เมื่อไปถึงลูกค้าบอกได้รับสินค้าแล้ว นี่ครับมันมีแม่ค้าชั่วมาปาดหน้า ปลอมเป็นเรานะครับปลอมเป็นเราแล้วก็ไปส่งให้ลูกค้า ทางแก้นะครับประเด็นนี้ทางแก้ที่ อาจจะดูยากแต่คุณต้องทำก็คือ 1 แม่ค้าจะไม่ inbox หาลูกค้า ข้อแรกเลยนะครับสิ่งที่แม่ค้าหลายคนพลาดใช้วิธีการ inbox กลับไปหาลูกค้า แล้วมันมีการสวมรอยนะครับ เอาแบบง่ายๆถ้าคนฉลาดฉลาดดูออกก็คือมันมีเฟซอื่น เฟซตัวโกงอะเฟซตัวโกง inbox ไปหาลูกค้าลูกค้าก็ไม่รู้ อันนี้คือลูกค้าไม่รู้ อันนี้ง่ายแล้วนะแบบยากๆเลยนะครับที่เกิดขึ้นยากๆเลยแต่มีคนทำก็คือเฟซปลอมเป็นเราเลย อันนี้มี มันดูซับซ้อนใช่ไหมดังนั้นวิธีแก้คือไม่ inbox หาลูกค้าถ้าลูกค้าต้องการให้ inbox หาเราเขาจะ inbox ถูกตัวครับ เขาจะ inbox ถูกตัวเพราะว่าเขาคุยกับใครเขาจะ inbox ถูกตัวนะครับแต่ถ้าเราใช้วิธีการ inbox หาลูกค้า มันจะมีตัวปลอม inbox แทนเราก่อนเราด้วยซ้ำซึ่งลูกค้าเขาจะแยกไม่ออกนะครับลูกค้าจะไม่ทันสังเกตจะแยกไม่ออกและโดนตัวปลอมนะครับนั่นคือวิธีแรกคือเราจะไม่ inbox หาลูกค้าเราต้องแจ้งลูกค้านะถ้าลูกค้าสนใจ inbox หาเราเราจะไม่ inbox หาลูกค้าเด็ดขาดนั่นคือข้อแรกข้อที่2ถ้าเรามีหมายเลขโทรศัพท์ เราต้องบอกลูกค้าว่าเรามีหมายเลขนี้หมายเลขเดียวนะถ้าคุณได้รับสินค้า ลองเช็คก่อน เราต้องใช้วิธีนี้ให้สม่ำเสมอเมื่อเราไปส่งของ สมมติเรามีเบอร์อย่างเบอร์ผมนะครับ 0876661778 เบอร์ผมใช่ไหมผมก็บอกลูกค้าว่า ถ้าหนูจะไปส่งเงาะให้คุณพี่เนี่ยจะต้องเป็นเบอร์นี้นะ ถ้าไม่ใช่เบอร์นี้ไม่ใช่หนูนะอันนี้คือ safe มันอาจจะดูยุ่งยากเมื่อคุณไปถึงลูกค้าทุกคนก็เช็คเบอร์โทรหาเขาพี่เนี่ยเบอร์ตรงกันไหมถ้าตรงกันโอเคก็ยื่นรับของนะครับอันนี้ก็ถึงลูกค้าด้วยนะลูกค้าก็ต้อง ถ้าคุณได้สินค้าที่ไม่ตรงแม่ค้าเนี่ยผมไม่รู้ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงหรือแหล่งที่มาของสินค้าจะเป็นยังไงนะครับหรือความปลอดภัยความสะอาดเนี่ยมันไม่มีอะไรการันตีคุณได้เลยดังนั้นถ้าคุณจะสั่งกับแม่ค้าคนหนึ่ง คุณจะต้องได้รับสินค้าจากแม่ค้าคนนั้นเท่านั้นถ้าไปได้จากแม่ค้าคนอื่น ผมว่ามันไม่ปลอดภัยนะครับดังนั้นก็คือต้องเช็คเบอร์กันวิธีนี้ safe ที่สุดเลยนะครับก็แม่ค้ามีเบอร์ใช่ไหม เบอร์นี้เบอร์เดียวเราจะเมื่อของมาถึงปุ๊บเราโทรหาโอเคถ้าอยู่ต่อหน้าดังกลิ้งกลิ้งต่อหน้านี่ใช่เลยคนนี้โอเครับของกันแต่ถ้าโทรติดอ้าว แต่ไม่ได้ดังกับแม่ค้าคนข้างหน้าเราเนี่ยแสดงว่าไอ้นี่ซัดก่อนเลยนะครับหวดก่อนเลย <laughs> แล้วก็ถามทีหลังก็ได้นะครับมันมีพิรุษนะฮะมีพิรุษอันนี้เรื่องแรกโอเคนะจบไหมสรุปว่า ทางแก้ก็คือจะต้องใช้เบอร์แล้วก็ดีลกันด้วยเบอร์ ต่อหน้านะครับต่อหน้านะ ว่าอันนี้เบอร์หนูจริงเมื่อเวลาส่งของก็ดีลเบอร์กันต่อหน้าแล้วก็ แม่ค้าไม่ inbox หาลูกค้าถ้าลูกค้าต้องการให้ inbox มาหาแม่ค้าเท่านั้นอันนี้ก็ช่วยได้ อีกเคสหนึ่งนะครับอีกเคสหนึ่งก็คือ เราขายของอย่างหนึ่งแล้วมีแม่ค้าที่ขายเหมือนเรา add friend เขาใช้วิธีการผมใช้ก็ผมทำธุรกิจอื่นนะ ผมก็ใช้วิธีนี้ครับ ต้องบอกตามตรงว่าผมก็ใช้วิธีนี้แล้วก็ ธุรกิจทั่วๆไปก็อาจจะใช้วิธีนี้เหมือนกันเมื่อมีเราเห็นว่าเรามีคนอื่นโพสต์ไว้มีคนอื่นโพสต์ไว้แล้วมีคนสนใจเราก็จะ add friend คนที่สนใจอันนี้ยังไม่เข้าข่ายนะครับยังไม่เข้าข่ายทุจริตหรือยังไม่เข้าข่ายโกงนะครับยังไม่ใช่คนชั่วนะครับก็คือ ทีนี้วัดกันที่ ประสิทธิภาพรสชาติของอาหารประสิทธิภาพของการส่งเรื่องของราคาเรื่องของ service เรื่องของมิตรภาพอะไรก็แล้วแต่ทีเนี้ยนะครับคุณมีโอกาสไปส่งครั้งแรกแน่นอนแต่ครั้งที่2คุณมีคู่แข่งเสมอนะครับการ add friend พวกนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นการตลาดที่คู่แข่งจะใช้นะครับก็ต้องยอมรับเราก็ต้องรักษาฐานลูกค้าของเราให้ได้ต้องรสชาติอาหารก็ต้องให้มีคุณภาพ เรื่องของการส่งเรื่องของราคาเรื่องของมิตรภาพอะไรต่างๆที่คุณจะต้องสร้างกับ ฐานลูกค้าของคุณนะครับอันนี้ว่ากันไม่ได้2เรื่องก็สรุปประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับถ้าคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ช่วยกดติดตามช่อง YouTube กินไรดี ศรีราชาให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ขอให้แม่ค้าทุกคนค้าขายกันร่ำรวยในกลุ่มกินไรดี ศรีราชาครับขอบคุณพี่เก๋ด้วยนะครับพี่เก๋ที่ให้โอกาสผมได้ มาดูแลในช่อง YouTube ตรงนี้พี่เก๋ ขอบคุณนะครับขอบคุณกันแล้วกันโอเคจบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ให้ผมด้วยนะสวัสดีครับ